ตัวก้านหูฟังเนี่ยนะคะ นี่ค่ะ เขามีการปรับปรุงดีไซน์ใหม่เข้ากับรูหูของคนมากยิ่งขึ้น Apple บอกว่ามีการสแกนถ่ายรูปใบหูคนมากกว่า 10,000 ภาพ และไปวิจัยร่วมกันกับคนเนี่ยมากกว่า 100,000 ชั่วโมง ซึ่งได้ดีไซน์ใหม่ออกมาแบบนี้เลยนะคะ ตอนซีใส่อ่ะซีเห็นคอมเมนต์คนใน TikTok กับ IG บอกว่าทำไมมันดูโดเดโดเดนะคะ เดี๋ยวซีลองใส่ให้ดูค่ะ มันเป็นของซีขี้หูเป็นของซี <laughs> โดเดไหม เห็นปะมันจะดูยื่นออกมาจากใบหูมากกว่ารุ่นที่ 2 ซึ่งเดี๋ยวซีใส่เทียบกันให้ดูเอาหูขวาออกนะคะ เอาหูขวารุ่นที่ 2 มาใส่ รุ่น 2 รุ่น 3 แต่รู้สึกว่าอันนี้มันก้านมันดึงออกมาอีกนิดนึงเห็นปะรู้สึกมันชี้ออกมานะคะ <laughs> เหมือนเอาหลอดมายัดหู <laughs> อันนี้เหมือนเอาหลอดมายัดหูมากรุ่นที่ 3 นะคะ ส่วนนี่นะคะ ด้านนี้คือรุ่นที่ 2 ซึ่งรอบนี้ Apple ใส่ใจรูหูแล้วมากขึ้นมีจุกหูฟังมาให้เราถึง 5 ไซส์ด้วยกันนะคะ คือ 2XS XS S M L นี่ใส่อยู่นะคะ ไม่แน่ใจว่าตัวเองไซส์ไหนเช็คได้ที่ Ear Tip Fit Test ในเมนูของ AirPods ในโทรศัพท์มือถือ iPhone ของคุณเลยค่ะ